ยื่นกู้บ้านอย่างไรให้ผ่านฉลุยติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับโกเด่นอสังหาฮวงจุ้ยเสริมทรัพย์กันนะครับโกเด่นมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำสินเชื่อ เยอะมาก เพราะว่าจากเดิมทีโกเด่นเคยทำ ขายรถบรรทุก เทรลเลอร์มาก่อน และจะทำสินเชื่อ เองส่งไฟแนนซ์ไฟแนนซ์รถเอเชียเสริมกิจพวกราชธานีพวกกสิกรลิสซิ่งพวกเกียรตินาคินไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการประเมินสินเชื่อมากกว่าบ้านหลายเท่าเลยครับ เป็นเขาเรียกเป็นเป็นความรู้โกเด่นโชคดีครับว่ามันเป็นความรู้ที่โกเด่นได้รับการถ่ายทอดมาจากทีมงานไฟแนนซ์หลายๆไฟแนนซ์เลยเข้าใจและเลยเลยประเมินจับเทคนิคจับวิธีการจับการวิเคราะห์ของทางสินเชื่อได้ เลยเป็นที่มาว่าทำไม ลูกค้าที่มายื่นกู้กับทางโกเด่น ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะผ่านผ่านฉลุยเลยครับ เพราะว่าโกเด่นมีความรู้เรื่องของสินเชื่อความรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ สินเชื่อของลูกค้าเบื้องต้นเทคนิคต่างๆโกเด่นมีตรงนี้นะฮะก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าใครอยากจะมีบ้านใครอยากจะต้องการบ้านและอยากจะ ต้องใช้ต้องการใช้สินเชื่อกับธนาคารนะครับ ยินดีนะครับเชิญมาปรึกษากับโกเด่นได้เลยนะครับโกเด่นจะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับและก็วิธีการต่างๆถ้า มั่นใจไว้ใจกับทีมงานของโกเด่นก็ ให้โกเด่นทีมงานของโกเด่น เอามาวิเคราะห์สินเชื่อให้ก่อนเบื้องต้นได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลและก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง อ่าไม่ต้องอายนะครับคุยกับโกเด่นเนี่ย คุยกันตรงไปตรงมาเราเปิดเผยเราวิเคราะห์กันตรงไหนไปได้ตรงไหนไปไม่ได้แล้วเราก็จะมีการเตรียมตัวมีการวางแผนให้คุณมีการคิด แนวทาง หาทางออกให้กับคุณได้ทุกรูปแบบนะครับก็อยากจะฝากไว้นะครับกับ ใครที่อยากจะมีบ้านมีอสังหาและอยากจะกู้สินเชื่อ ให้ผ่านฉลุยเชิญมาติดต่อให้กับให้กับโกเด่นเลยนะครับติดต่อโกเด่นมาได้เลยนะครับโกเด่นจะดูแลเรื่องสินเชื่อให้กับท่านได้ทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ